อายุลูกยังน้อยและเป็นคนดี พระเจ้าประทานพระหฤทัยแห่งการแยกแยะด้วยเหตุและผลแก่ลูก ลูกจะต้องสวดขอความสว่างเพื่อลูกจะได้เห็นจิตวิญญาณของลูก จงฟังและเรียนรู้ที่จะได้ยิน ลูกจะไปวิลนีอุส และลูกจะต้องเฝ้าดูทุกเรื่องอย่างใกล้ชิดด้วยความระมัดระวัง ฉันถือว่าซิสเตอร์โฟสตินาคือต้นเหตุที่ทำให้ฉันถูกเนรเทศไปวิลนีอุส ขอบใจนะจ๊ะซิสเตอร์ที่น่ารัก คนแก่ไม่ต้องการกินอะไรมากนักหรอก ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ฉันได้รับอนุญาตจากคุณแม่อธิการ และคุณพ่อวิญญาณ ให้สารภาพผิดต่อหน้าท่านทั้งหลาย ที่วิลนีอุส ซิสเตอร์โฟสตินาได้พบกับคุณพ่อผู้ฟังแก้บาปที่ดีคนหนึ่ง ท่านฟังและคอยช่วยเหลือเธอตลอด ขอสรรเสริญพระเยซูคริสต์ค่ะ ตลอดนิรันดร คุณแม่เจ้าคณะฝากความระลึกถึงมาให้คุณแม่ด้วยค่ะ ขอพระอวยพรเธอ นี่คือโต๊ะสวดภาวนาของเธอนะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ พร้อมกับพระเจ้าค่ะ พร้อมกับพระเจ้าค่ะ และนี่คือห้องของเธอ ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ค่ะ คุณพ่อชโปโก้กำลังรอคุณแม่อยู่ค่ะ ซิสเตอร์โฟสตินาลูกจะอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข ลูกดีใจที่คุณพ่อจิตราธิการมีเวลาให้กับพวกเราค่ะ ไปในสวนดีไหมคะ
ลูกจะมีพื้นที่ปลูกสตรอเบอรี่ เขาปลูกที่นี่มาก่อน ลูกมาจากชนบทใช่ไหม
ค่ะคุณพ่อ
ดี พ่อหมายความว่าลูกจะสามารถทำสวนได้ดีมากๆอย่างแน่นอน สตรอเบอรี่อาจจะขึ้นไปถึงกำแพงก็ได้นะ ตรงนี้เคยเป็นที่ปลูกกะหล่ำปลี และตรงนั้นมะเขือเทศ ลูกคงจะต้องก้มๆเงยๆตลอดเลยนะ
ต้นไม้น้อยเอ๋ย เจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่คนเดียว คุณพ่อดูสิคะ มันกำลังทำงานอย่างกล้าหาญ ตามวิถีทางของมันเพื่อจะไปสู่เบื้องบน เมล็ดตกลงบนดินออกรากและค่อยๆไต่ขึ้นสู่ท้องฟ้า สู่พระสิริมงคลของพระเจ้า และเจ้ารากต้นไม้น้อยๆเอ๋ย ดูสิ เจ้ายังรู้ถึงประตูไปสู่พระผู้สร้าง
ซิสเตอร์รู้ไหมว่า ต้นถั่วเมื่อแตกยอดมันจะช่วยซิสเตอร์ไปถึงสวรรค์เลยนะ
ใช่ แต่อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ
ลูกมาที่นี่แล้วบอกว่า เราควรรักพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา และพระเมตตาของพระองค์มาก่อนความยุติธรรม พ่อจะต้องไปบอกพระสงฆ์องค์อื่นๆด้วยหรือเปล่าว่า พวกท่านเหล่านั้นเข้าใจภาพพจน์ของพระเจ้าผิดไป รวมทั้งพ่อด้วยใช่ไหม และพ่อเป็นใคร
พระพรทั้งหมดที่ลูกได้รับจากพระเยซูเจ้าล้วนผ่านทางพระมหาทรมานของพระองค์ ลูกได้ถามพระองค์ว่าทำไมพระองค์จึงให้พระพรเหล่านี้แก่ลูก ทำไมพระองค์จึงเลือกลูก ลูกไม่ใช่เครื่องมือที่ดี คุณพ่อคะ ทำไมลูกจึงมีแต่หัวใจแต่ไม่มีเหตุผลที่รอบคอบเลย ทำไมลูกจึงไร้ค่าเช่นนี้ เป็นความไร้ค่าที่สุดของลูกเลยใช่ไหมคะ
Suscipe Sancte Pater omnipotens aeterne Deus hanc immaculatam hostiam tuam credo indignus famulus tuus, offero tibi Deo meo vivo et vero.
ข้าแต่พระเจ้าถ้าความเจ็บป่วยของลูกสามารถช่วยผู้ที่ต้องทุกข์ทรมานเพราะไม่ไว้วางใจในพระองค์ได้ ขอพระองค์ได้โปรดรับความเจ็บปวดของลูกไว้ด้วยเถิด ขอพระองค์โปรดรับไว้และให้ความเจ็บปวดนั้นเกิดขึ้นกับลูกมากขึ้นเถิด
Pro nostra et totius mundi salute, cum odore suavitatis ascendat. Amen.
ต่อหน้าสวรรค์และแผ่นดิน ต่อหน้าบรรดาเทวดาในสวรรค์ ต่อหน้าพระมารดาของพระเจ้า และต่อหน้าพระฤทธานุภาพทั้งหลายในสวรรค์ ลูกขอปฏิญาณตัวต่อพระเจ้า ผู้ทรงสัพพานุภาพว่า วันนี้ ลูกขอเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์ ลูกสมัครใจที่จะเสียสละตัวเองเพื่อการกลับใจของคนบาป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่สูญเสียความหวังในพระเมตตาของพระองค์ การเสียสละนี้หมายความว่า ลูกขอยอมรับทุกอย่าง ความทุกข์ทรมานทั้งหลาย ความหวาดกลัว ความกระวนกระวายใจ ซึ่งมีอยู่มากมายในคนบาปทั้งหลาย ลูกขอรับไว้เป็นของลูกเอง และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ลูกขอมอบความบรรเทาใจทั้งหมดที่มีอยู่ในหัวใจของลูก ความบรรเทาใจที่ลูกได้รับจากการเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ลูกขอมอบให้พวกเขาทั้งหมด ในขณะที่เราสวดอยู่ในวัด ฉันรู้สึกได้ทันทีว่าฉันอยู่ในคำภาวนาของเธอ ซิสเตอร์โฟสตินาได้โอบอุ้มพวกเราทุกคนในคณะด้วยคำภาวนาของเธอ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ฉันก็ไม่เคยสนใจอย่างจริงจังกับความคิดเช่นนั้นอีกเลย ข้าแต่พระเจ้า หมดเวลาแล้วใช่ไหม
ช่วยยกที่แก้บาปมาไว้ใกล้ๆหน้าต่างด้วย
Por favor.
พ่อจะฟังการสารภาพบาปของซิสเตอร์โฟสตินาที่นี่ การสารภาพบาปอย่างยืดยาวของซิสเตอร์จะได้ไม่รบกวนผู้อื่น
ดีค่ะคุณพ่อ ทันใดนั้นลูกก็เห็นพระเยซู พระองค์อยู่ในชุดสีขาว มือข้างหนึ่งยกขึ้นเหมือนกำลังอวยพร และอีกข้างหนึ่งแตะอยู่ที่เสื้อคลุมที่อกด้านซ้าย มีแสงพุ่งผ่านเสื้อคลุมออกมาสองลำแสง ลำแสงหนึ่งเป็นสีขาว อีกลำแสงหนึ่งเป็นสีแดง ลูกจ้องดูด้วยความตกตะลึงจนพูดไม่ออกเลยค่ะ และพระองค์บอกกับลูกว่า จงวาดภาพตามที่ลูกเห็น และเขียนที่ใต้ภาพนั้นว่า ข้าแต่พระเยซูเจ้า ลูกวางใจในพระองค์ พระองค์บอกว่าจงวาดภาพนี้ แต่ลูกวาดภาพไม่เป็นค่ะ
พ่อคงจะต้องเลิกฟังแก้บาปให้กับคณะของคุณแม่แล้ว